ดูซิว่าจะรอดสักกี่น้ำ มาเข้าวังครั้งแรกค่ะ เอาว่ะ นี่นะ นี่นะตัวละครเรา โอเค เอาว่ะ
宫殿可真好看。
เอ้ยก็สวยอยู่ งดงามนัก อูหยวนเจ้า นางสนมระดับห้าไฉเหริน โอเค
在你十四岁的这一年，
เพิ่งเข้าแบบวังมาหมาดๆเลยอะสินะเนี่ย
你受姨母杨淑妃引荐，成了李世民的才人。
และกลายเป็นไฉเหริน
踏入宫中的那一刻，
อ่ะฮะวินาทีที่ก้าวเข้าวัง
你在世人眼里荣耀的一生，
ตำนานของข้าในสายตาชาวโลกได้เริ่มต้นขึ้นแล้วใช่ไหม
便已拉开了序幕。
วิใครอะสวยจัง
你是元照姐姐吗？
พี่ นี่ หา
你是
ใคร ส่วนเจ้า
刘希？
หลิวซี
希儿，姐姐还记得希儿，太好了。
ฉีเอ๋อ เออชื่อแม่งเยอะจัด
自父亲调离利州后，我们两家便再也没有见过了。
หลังจากท่านพ่อออกจากมณฑลหลี่ตระกูลเราก็ขาดการติดต่อกัน
没想到在这儿能见到你。
ไม่เคยคิดเลยว่าข้าจะพบเจ้าที่นี่
其实，
โอ้โหแม่งก็ที่จริงแล้วท่านพ่อข้า
希儿的父亲早就不在了，这里最亲近的
จากไปนานแล้ว
只有姐姐了。
ที่นี่ท่านพี่สนิทอะไร โอ้โหแม่งเร็วจัดเลย
对了，
เอ๊ะ
这个是我入宫前娘亲给我的，
นี่ ท่านแม่มอบให้ข้า
就作为见面礼赠与姐姐吧。
ก่อนเข้าวัง รับเป็นของขวัญซะเถอะคืออ๋อให้ของขวัญเราอยู่ใน
入宫后我们要互相照拂才是，
อ๋อต้องช่วยกัน
我替姐姐带上。
ข้าใส่ให้ท่านเอง no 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 ไม่ได้นะจ๊ะ
不行 不行，你 娘亲送你的，我怎么能收呢？
姐姐就收下吧。
อ่ะฮะ
这太贵重了。
ไม่รับจ้ะ พี่ไม่รับนะคะของ
没事的，姐姐。
不行不行。
ล้ำค่าเกินไม่เป็นไร <gasps> หลุดมือ ปุ้ยเฟยเสด็จมาแล้ว ตัวแม่ตัวมัมตัวบรรดาตัวคลอดบุตรเอาวะ ฮะ นางกำนัน โอเค นางกำนัน คนนี้องครักษ์หญิง โอเค สวยหาแหละ
见过贵妃。
สวยละ รถเที่ยว เอาวะ มีน้องหมา โอ้ย และโคตรสวยเลยไง โอ้โห แล้วแบบสวยงดงามมาก
好美啊，难怪陛下宠她。
มิน่าฝ่าบาทถึงโปรด
若我是男子，我也喜爱这样千娇百媚的女子。
หากข้าเป็นผู้ชาย ก็คงตกหลุมรักหญิงรูปงามเช่นนี้ โอเค ไปแบบไวมาก <laughs> แล้วมันไวไง เขาคนจีนเขาพูดไว พูดเร็วอ่ะ โอ้ยแล้วสวยแบบ คือจึ้งมากอ่ะ
主子，这些就是今年选入宫的新人们。
นายหญิง นี่คือหน้าใหม่ โอเค ที่คัดเลือกเข้าวังปีนี้ ประมาณนี้ เอาเห็นอีก แล้วตาดีแบบ หืม ตาดีจัด พี่คะ ตาดีเกินนะคะ ปุ้ยเฟย เอาวะ
这是哪位才人的？
อื้อหือตัวสั่นงกๆ นี่ของใคร
倒是别致，本宫很喜欢。
ดูมีเอกลักษณ์ดี ข้าชอบมาก ชอบแบบชอบมากอะ อย่างเงี้ย เอาวะ
你起来说。
เจ้าลุกขึ้น อื้อหือ แล้วทำไมต้องเป็นข้าด้วย แล้วข้าต้องเลือกสินะ โอ้โห แม่งยากด้วย ถ้าโดนก็โดนกันหมดอะ นี่แหละ
回贵妃，
บอกเป็นของแก
这是刘希，
เอาไงเป็นของอ้าวเอาวะ
刘才人呢？哦，刘才人是哪位？
โอ้ หลิวใช่เหรอเอ้า
起身让本宫瞧瞧。
ทำไมเป็นงั้นวะ ทำไมชื่อเป็นอย่างนั้นวะ เอาวะ โดนก็โดนด้วยกันทั้งคู่นี่แหละ
武才人，你怎么到了贵妃面前就变了套说辞？
ทำไมถึง
这分明是你的东西。你竟还有两副面孔？请贵妃恕罪。
อ้า หา ตีสองหน้าเหรอ อ๋อ อภัยผมฉันด้วย
武才人方才说，正是因为知道贵妃钟爱牡丹，
อือหือ นางรู้ว่า
才刻意将此物带进宫中。
โอ้โหแล้ว อื้อหือสิ่งที่
他还说，贵妃如今
พูดมา เฮ้ยเฟยนั่น
如今年老色衰，
กำ โอ้โห
就是戴再多的牡丹，
มึงก็
也比不上年轻的新人。
โอ้โห แล้วอื้อหือ
你在胡说八道些什么呀？
โอ้โห นี่เจ้าภาพอะไรอ่ะ
贵妃明鉴，妾身从未这样说过。
หม่อมฉันสาบานว่าไม่เคยพูดเช่นนั้น
是刘才人说这个电话是他娘亲入宫前送给他的。是。
บอกไปอ่ะเหรอ อื้อหือ ปีนี้อยู่เข้าวังพอแล้ว
好了，吵得本宫头都要晕了，
พวกเจ้าข้าปวดหัวเอาวะ
不若一并处置。
ลงโทษทั้งคู่อ่ะ โดนคู่ค่ะพี่
来人呐，将这二人拖下去。
ทหารลากพวกมันออกไป
贵妃，
เรียบร
我是被刘熙陷害的，
้อยกุ้ยเฟย
还不快带下去！
อื้อหือ เรียบร้อยแล้ว
我没有说过这些话。
คือแปลไว ตาก็มองปากก็ต้องแปล
贵妃，请冤枉！贵妃，请冤枉！
หม่อมฉัน บริสุทธิ์เจ้าค่ะ โอ้โห โอ้โห แล้วมาครั้งแรก คุณตุยปะเนี่ย โอเค ไม่เป็นไร เราแบบฟีลแบบนิยายป่ะ ที่แบบว่าเกิดใหม่ได้หลายรอบ โอเค ฉันแบบว่าเกิดใหม่ตายเกิด ไม่เป็นไร โดนคู่ อ่ะเรียบร้อย ดูทรงไม่น่ารอดแล้ว ถ้าโดนขนาดเนี้ย แบบ โดนแบบพี่หน้าอย่างเงี้ย คือไม่ได้นะคะ โอ้โห เรียบร้อย <laughs> แตกคู่ <laughs> โอเค เออฮะ ความซื่อสัตย์ก็ดี แต่ว่ากุ้ยเฟยต้องการอำนาจเนาะ แสดงไว้ให้ประจักษ์ โอเค เข้าใจได้ ก็คือแบบแสดงอำนาจว่าตัวเองมีอำนาจ ใส่แบบคนที่จะเข้ามาใหม่ๆ อะไรเงี้ย โอเค เก็ตละ คือบอกว่าหล่นก็น่าสนใจ แต่ว่าบอกว่าเป็นของแบบตนเพื่อเอาใจก็น่าลอง อ่ะ ลองดู ลองดู เป็นไง เอาวะ
回贵妃，这是妾的。
ทูลพระสนมของหม่อมฉันเอง
这宫外的样式
อ่ะฮะ
很是别致，
ลวดลายช่างดูพิเศษจริงๆ
可否赠与本宫？
ข้าขอได้หรือไม่ เอาวะ ก็แสดงความเป็นมิตรก็ได้ ได้นะ คือก็ไม่ใช่ของฉันตั้งแต่แรกอยู่แล้ว เอาไปสิ
能得贵妃喜欢，
เอาไปค่ะ พระสนมทรงชื่นชอบก็ถือเป็นเกียรติ
是妾的福分。别说是一个小小的电话，就算是就算是你的性命，
ถ้าหากโอ้ย ถ้าหากเป็นชีวิตของเจ้าล่ะสละให้ได้งั้นหรอ
也在所不惜吗？贵妃，
เอาวะ พระสนม
本宫不过是开了一个小玩笑，
ใจเย็น ข้าแค่หยอกเล่น
瞧瞧你，
ดูเจ้าสิ
怎么脸都吓白了？
หวาดกลัวหน้าซีดหมดแล้ว
这牡丹最是衬美人，
ดอกโบตั๋นเหมาะกับโค
若是额前以牡丹为画，才可称为绝代佳人。
เหมาะกับผู้เลอโฉม อ่ะฮะ งดงามเป็นแน่
不若
โอ้โห โอ้ ยังไงจ๊ะ รอดปะ
来人呐，
<laughs>
带下去。
เรียบร้อย โอเค
我到底做错了什么？
โอเคโอเค
贵妃最爱的便是牡丹，
แตกสอง
这后宫之中也绝无第二人敢。
ไม่แตกสองดิ ตายอีกรอบนึงแล้วเหรอเนี่ย โอ้โห ตัดเลยแล้วกัน
你倒
ดูทรงอะ
不过小小的才人，竟敢以下犯上，还不快拖下去！
โอเค เรียบร้อยก็คือเหมือนอันนั้นเกินไป
不用啊，我不知，贵妃饶命！
จีจี ตัดไปเลยแล้วกัน ไปเลือกอีกข้อหนึ่งเลยแล้วกัน ดูทรง อ่าฮะ กุ้ยเฟยต้องการอำนาจอยู่แล้ว คือแสดงอำนาจอยู่แล้ว คือต้องหาใครสักคนเป็นเหยื่อ อ๋อ คือหาอยู่แล้วค่ะ แต่ว่าคือเราต้องหาคนอื่นไง แต่มันหวยมันตกที่เราอะดิ โอ้ซวยไม่เป็นไร เดี๋ยวเราข้อต่อไปเลย โอเค มันหล่นจากแถวๆข้างหน้านั่นแหละ โอเค
回贵妃，这似乎
เอาวะ คุณพระสนมของฉันคิดว่า
是走在前面的姐姐们掉落的。
มันอาจจะร่วงหล่นอยู่แถวหน้า
哦，
โอ้
这个小玩意儿是谁的？
เครื่องประดับนี้เป็นของใคร
本宫着实喜欢，
ข้าชอบมันมาก
若是愿意相赠，
มอบให้ข้า
自然重重有赏。
ข้าจะตอบแทนให้อย่างดี
贵妃，这牡丹电花是妾的。
คุณหม่อมฉันเองพะยะค่ะ
当真是你的？
เป็นของเจ้าจริงๆเหรอ
是，是妾身的。
เพคะ หม่อมฉันเอง เอาวะ อื้อหือ ดูทรงละไม่รอดนะเพราะฉันโดนมาแล้วอะ
果然是个美人。
ไม่รอดอะจบไม่สวย
谢贵妃夸奖。这牡丹最是衬美人，
อะฮะ
若是额前以牡丹为画，
บทพูดเหมือนกันเป๊ะ
才可称为绝代佳人。
แล้วก็
若若，
โดน เรียบร้อย ทีนี้เราก็รอดใช่นะ
来人呐，带下去。
โอ้โห เออ สงสารอยู่นะ แต่ไม่ได้ค่ะพี่ ถึงสงสารคือฉันแบบสงสารตัวเองมากกว่า
贵妃最爱的便是牡丹，这后宫之中也绝无第二人敢。
เอ้ยแต่สวยมากว่ะกุ้ยเฟยคือแบบกุ้ย
你倒好，不过小小的才人，竟敢以下犯上！
กุ้ยเฟยใช่ไหม เออเอออะไรสักอย่างอะ
好了，玉兔也玩累了，回吧。
พอแล้ว โอเค หมาเหนื่อย โอเค หมาเหนื่อยกลับ <laughs> ยกเกี้ยว แต่ว่าภาพแสงสีมันเหมือนแบบ อันนี้อยู่นะ ซีรีส์แนวตั้งในแบบ TikTok อะ เอาว่ะ แต่ว่าเราก็ได้รู้นะว่า คนเนี้ยคือร้ายจริง เอาว่ะ ผ่านมาแล้ว อ่ะฮะ ไงต่อ อะไรอย่างเงี้ย
哦，这么快就有行动了，
นางเริ่มเคลื่อนไหวแล้ว
他还真是心急呀。
ช่างใจร้อนเสียจริง
无论今日是否有新人犯错，
วันนี้ก็คง อือฮึหาผู้ผิดยังไงก็ต้องเลือกสักคนมาลงโทษอยู่ดีกุ้ยกุ้ยเฟย
贵妃都会选出一人来严惩。此举是为了在新人面前立威。
อ๋อ เพื่อแสดงให้เห็นไง
既然他想立威，
โอ้ เข้าใจ
本宫就帮他一把。
อ่ะ ข้าจะช่วยนางสักหน่อย
都随我进来吧，
เออ เอาว่ะ
跟我来看看你们以后住的景。
ทุกคนเข้ามาในเรือนพักของพวกเจ้า
刚才真是吓死人了！
เมื่อกี้น่ากลัวจริงๆเลิกพูดถึงเถอะ
今后你们就住在此处。
这马房似的破地方怎么住啊？
จากนี้นี่คือบ้านของพวกเจ้า
我表姐
คนนี้โอ
可是贤妃，
้
你们就如此敷衍我的吗？
อุ้ยคุ้นหน้ามากคือคุ้นหน้าหลายคนมาก
新人居于此处是贵妃的意思，若有异议，
โห
大可以让贵妃
อันนี้คุ้นหน้าจริงคนนี้ก็คุ้นหน้า
给你安排更好的去。
คนนั้นก็คุ้นหน้า คนนี้ก็คุ้นหน้า โอ้ชิบหาย โอ๊ย ปล่อยข้านะ อยากกลับบ้าน โอ้โห ดูไม่จืดเลยว่ะ โอ้โห ว้าว ข้าอยากกลับบ้าน
嗯，这里怕是没法留他，送去宁阴阁
นางไม่อาจอยู่ที่นี่ได้แล้ว
待下去。
ส่งตัวนางไปที่ศาลหนิงใช่ปะ
你们也都看到了，希望你们大家牢记一点，宫里不比别处，
คือต้องเข้าใจก่อนนะว่ามัน
若是行差踏错，招来
คือ คือ
若当时
恶逆，
แบบว่า
收下了那枚帝皇，
我是救不了。
อ่านทัน แต่ว่าปากมันแปลไม่ทัน
如今的江才人
好了，
อะ ปากมันพูดไม่ทันไม่เป็นไร
这掖庭宫的景间两人一间，你们自行安排。
อ่านภาษาไทยเอานะคะ โอเคให้เราเลือก
那我先选吧。
ใช่ไหม ว่าเราจะอยู่ที่ไหนโอ้โห
才不要这间，
แล้วรอยเลือด
我要这间。
เรือน ข้าเอาเรือนนี้ ป่ะ อืม เอ้ย คนนี้ดูนิ่งมาก ดูแบบสงบแบบ
我也想选两间啊。我觉得那
นั่นมากเลยอ่ะ
吴姐姐，
挺好的，我们去看看。
我们一起住吧。
ท่านพี่อู๋ พวกเราอยู่ด้วยกันได้ไหม What the fuck แกแบบอื้อหือ
这 个就作为见面礼赠给姐姐吧，
หายจะมาอยู่กับฉันนี่กับฉันแบบ
我替姐姐带上。姐姐，
ถ้าอยู่กับแกนี่คือน่ากลัวเป็นแบบ
吴姐姐，你在想什么？
我在想，
คิดอะไรอยู่ ฉันกำลังคิดอยู่ว่า
江才人，他并未做错什么。
谁不知道贵妃喜欢牡丹，
นางทำอะไรไม่ดีอะไร
不过是她咎由自取，自寻死路罢了。
อุ้ยไวมาก
你知道贵妃喜欢牡丹？
ขุดหลุมฝังตัวเอง เจ้าก็รู้นี่กุ้ยเฟยชอบอะไร
嗯，如今大家不是都知道了吗？
ตอนนี้แค่ใครเขาคงคงรู้แล้วอะไรเงี้ย
我问的是你是否早已知晓。
เจ้ารู้มานานแล้วใช่ไหม
吴姐姐，你这话是什么意思？
ท่านพี่อู๋ ข้าไม่รู้ว่าท่านพูดเรื่องอะไร
这是希儿对你的一番心意，
ข้าแค่แสดงความเป็นห่วง
怎么会是刻意害你呢？
ข้าไม่ได้คิดร้ายกับท่านเลย มันจะหน้าสวยมาก เอาเป็นไงดี เอาเป็น เอาเป็น อ่อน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 ให้ อ่อนให้ก่อนละกัน คงคิดมากเกินไป เอาอันนี้ละกัน เพราะว่า อ่อนให้ก่อนอะ safe safe ก่อนวะ ไม่อยากจะแบบพุ่งเป็นศัตรูเลย
希儿，对不起，
ฉีเอ๋อข้าขอโทษ
是我多心了，
ข้าคงระแวงเจ้าไปหน่อย
我不该怀疑你的。
ข้าไม่ควรสงสัยเจ้าเลย
吴姐姐，任何人都可以怀疑我，唯独你不可以。
ท่านพี่อู๋ ท่านยังสงสัยข้าอีกเลย โอเค
嗯，房间快要被选完了，我们快去挑间心仪的吧。
อ่ะฮะ โอ้โห ให้เลือก จะไปอยู่ด้วย กูไม่กล้าอยู่ด้วยเดี๋ยวกูคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นอะ ปฏิเสธไปเลยจ้ะ
希儿，我们入了宫，都该多交些新朋友。
เชียร์ พวกเราเข้าวังแล้วเราควรหาเพื่อนใหม่นะ
吴姐姐，看来
ท่านพี่อู๋ดูเหมือนว่าท่านยังไม่ไว้ใจข้า
你还是不相信我。吴姐姐，你变了，亏希儿还一直记挂着你这个好姐妹。
พี่อู๋เปลี่ยนไป ข้าคิด
我
อ่ะฮะ
信不信由你，
ไม่เชื่อใจก็โอเค
清者自清。
แต่ข้าบริสุทธิ์ ใครเชื่อก็บ้าไอ้ผี
他随便几句话就让江才人遭了殃，
จะฟังคำพูดนางทำไมเสียไฉ
我们还是小心点吧。喂，哭什么哭？为那种人哭不值得。
อ่ะฮะ เจ้าร้องไห้ นางไม่คู่ควรกับน้ำตาของเจ้า
我选了一个最为宽敞的房间，
เรือนใหญ่สุด
你来与我同住吧。
มาอยู่กับข้าสิ โอเค มีพวกเรียบร้อย ฉันก็โดดเดี่ยวเดียวดายต่อไป
不好意思，我这里有人了。
ขอโทษนะ เต็มแล้ว what
第二个江才，别看了，这里没位置，把刘才人都清空了，
โอ้โห ไล่ทุกคนเลยอะไรวะเนี่ย
谁敢跟他住？你看那间房，
ก็คือเหตุการณ์ตอนกลางวันนั่นแหละมั้งก่อนหน้าเนี้ย
全是江才人的血手印，好生吓人啊！
ก็คือทำให้เห็นว่าทุกคนแบบคิดว่าไอเนี่ยเป็นคนไม่ดี
千万不要住这里。
โอ้โห อยู่คนเดียวก็ได้ โอ้โห แม่งเอ้ย
我倒是要住一住。
ทุกคนทิ้ง เฮ้ย What เฮ้ เอ้า อย่าบอกนะว่า อื้อหือ นั่นไง เอา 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 ตุยอะ อะตุยจริงอะ เช้ารุ่งขึ้น ท่านพบว่าเสียชีวิตแล้ว หมอหลวงบอกว่า โอ้ โอเค เวทนาของท่านทุกคนคิดว่าเป็นคำสาป What the fuck กูแตก เพราะอะไร ผีอาจไม่ได้หลอกหลอนท่าน แต่ว่าอะไรสักอย่างอะ แม่งกดไวเกิน ฉันเนี่ยกดไวเกิน เอาใหม่เลย ผูกพยายามผูกมิตรอย่างไว ด่วนจี
我可以和你一起住吗？我我胆子小，你还是不要住这儿了，
อ่ะฮะ ข้าขี้กลัว
不好意思啊。
เออโอ้ เอ้า what the fuck
希望江才人又是刘才人。
เฮ้ย ทุกคนคือปฏิเสธหมดเลย เอาวะ เอาไงดีนางเอกเรา
这位妹妹，我们住一套吧。
น้องหญิง มาอ๋อ
不过我选到的那套有些小，
เรือนี้ อ๋อ เล็กไปหน่อยนะ
他们都不愿意与我同住，
อุ๊ยขอบคุณมากทุกคนหลังหลีข้า
你为何？我看得出
ทำไมถึง
你是个率直真实的姑娘，
ข้าแค่มองว่าเป็นคนจริงใจและซื่อสัตย์
为何不愿与你同住？
ข้าอยากอยู่กับเจ้า โอ้ โอ้ย ยังดียังแบบว่า
你们怎么还不去收拾？
อย่าพี่อย่าร้าย พี่หลังจากนี้พี่อย่าร้ายนะคะ
明晚就是花朝夜宴，
หนูกลัวพี่ร้ายมากเลยอะตอนแบบหลังๆเนี่ย
陛下和众妃都会在场。这是你们第一次面圣，能否崭露头角，就看你们自己了。
อ่ะฮะ ใช่ ขึ้นอยู่กับตัวเองแล้ว
走吧。
โอเคไปเถอะ
嗯。
อือฮึ
今日发生的一切让我骇然，
โอเค อย่างน้อยนะคะ
希儿究竟为何会变成如今这样？
คืนนี้คืออยากรู้ว่าไอ้ฉีเอ๋อเนี่ยไอ้เนี่ย
或许医女杨淑妃会是我在这宫里唯一的依靠。
มันเป็นอะไรหรือเปล่า คือมันแค้น คือมันบอกว่าพ่อมันตาย
明日便要面见圣上了，不知会是怎样的景象。
มันแค้นอะไรเราหรือเปล่าวะ คือจู่ๆมันไม่น่าจะมาจองล้างจองผลาญแล้วแบบเนี้ย คือมันแปลกมากเว้ย เนี่ย มันมาเหมือนผีเลยอ่ะ คืออ้ายินเดียผ่านแล้ว โอ้ยผ่านแล้ว คือมัน มันเป็นไปไม่ได้ด้วยซ้ำอ่ะ ถ้ามันจะแบบมาจองล้างจองผลาญเราเข้าใจใช่ปะ คือมันแค้นอะไรเราขนาดนั้นอะ คือมันไม่เกี่ยวว่าเราจะเข้าวังหรืออะไรเนี่ย มันต้องมีความแค้นกับเราเกิดอะไรขึ้นกับครอบครัวมันเปล่าวะ เออ มันน่าจะแบบแค้นเราอะ เอ้ย น่าสนใจ แต่ว่า ยังไงคะ อันนี้คือต้องซื้อต่อใช่ไหม ห้าร้อยเจ็ดสิบ ได้อยู่นะ เดี๋ยวเราซื้อต่อ โอเค